นั่งสี่นะนั่งสี่นะบอกก่อนถ่ายคลิปวันนี้ อ่ะยกนะเห็นปะ เขาเรียกว่าต่อเนื่องหมวดสามเนี่ย เนี่ยติดตีนยังไงคันเร่งสาย สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับเห็นไหมติดตีนตลอดเนี่ยเหมือนคันเร่งสายเลย คันนี้ เอฟ ดี นะครับนั่งสี่เจ้าของรถนั่งกันมาด้วยมาจูนเนอร์ตัวผมคนขับเจ้าของรถนะฮะมาดูด้วยว่าทำยังไงกันก็จูนเสร็จแล้วคันนี้นะฮะ ifilt นะครับจูนด้วยโน้ตบุ๊กนะครับปรับมากปรับน้อยอยู่ที่ความต้องการเจ้าของรถด้วยเบอร์สามเอาแบบแวดแวดเลยกดนิดเดียวมันติดเยอะๆคือให้เรียกรอบแล้วมาขับสนุกให้แบบแรง torque แรงบิดเนี่ยย้ายลงมาข้างล่างให้มาเร็วเพื่อที่จะได้ขี่สนุกนะฮะ ติดได้ติดได้ตั้งแต่รถทุกรุ่นนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้า ifilt ของเราเนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทสำหรับรถอีโก้คาร์นะครับถ้าซุปเปอร์คาร์ก็เพิ่มไปอีกหน่อยนะฮะสนใจนะมาอาร์ทอซิ่งได้อีกทั้งเดินหอบได้ด้วยเดี๋ยวไปดูเอ่อคลิปเสียงกับฟังก์ชันที่ใช้นะฮะว่าเดินหอบเสียงเป็นยังไงสนใจมาอาร์ทอซิ่งครับ ifilt ห้าพันห้าร้อยแรงแน่นอนขอบคุณครับ